สวัสดีค่ะ
พี่น้อง ตอนเลขออกมันก็หลาบอยู่เด้ ว่าสิเซาซื้อ เซาซื้อ บัดเลขออกแล้วมาสักพักพี่น้อง เขียนใส่กระดาษแดงจึ่งขึ่งให้ เอาอีกแล้วงวดนี้
ค่ะ
ไผมักกะจัด บ่มักกะผ่าน หาไปถืกสามตัว แต่ว่ามันออกแล้วเด้สามตัวบัดนี้ มันออกไปตำลาวเมื่อคืนนี่แหม มันสิมาไทยคือเก่าหั่นล่ะ สาธุ อย่าไปลาวดูหลายเด้อปู่เด้อ
พอดีครับ
ฝันว่าปู่อยู่นี่นำเขาไปบอกมื้อนั้น เอาว่าซั่น เอาไปแก้มือว่าซั่น เอาว่าซั่น เดกระดาษให้ บ่เลยว่า บ่ถืกสองงวดแล้วปู่บ่มีเงินซื้อเลยว่า เพิ่นก็เล่ให้อีก เอาไปก็ยังว่าเอาไปแก้มือ เพิ่นว่า เอาไปเอาถอนทุนคืน เพิ่นว่า มันแม่นบ่ล่ะ หรือเขาสิเอาทุนเฮาไปเบิดเลยว่า เพิ่นเลยว่า โตนี่ละเลือกเอา สิเอาตัวใดไปถอนทุนไหนเลือกเอา กระดาษ A4 จังซี่เด้บอกไง แต่ว่าทางในนั้นมันเขียนเลขเด้ แดงจึ่งขึ่งพุ้นเด้พี่น้อง ว่าสิเซาซื้อ บาดนี้โตแรกนะ 462 โตที่สอง 465 เอาตัวใดดีว่าซั่น ก็เลยเอาปากกาน่ะวงโต 465 พี่น้อง ตำลาวไปแล้วมื้อคืนนี้ ปู่เอ้ย เจ้าอย่าไปตำลาวดูหลาย ก็ยังว่ารัฐบาลไทย ก็บ่แน่เนาะ มันสิมาบ่พี่น้องว่า เบิกทรัพย์ไปทื่นเอาตั้งแต่ฝันพุ้นล่ะ ว่าสิถอนทุนคืน 465 เอาแคนๆ เลย บาดนี้ บังเอิญว่าไปร้อยเอ็ดมื้อนั้นไปหาเจ๊ตู่เพิ่น เจ๊ตู่ว่าหม่องนี่แข็งแท้เด้ว่าซั่น เห็นหน้าเบิกทรัพย์แล้วคิดพ้อเพิ่นว่า สิเฮ็ดหยังเจ๊ว่าซั่น ไปขอเลขหม่องนี่เขาถืกจนเขาได้ปิดตลาด โอ้ย บ่แม่น จนเจ้ามือในตลาดเจ๊งพุ้นเด้ เจ้ามืออยู่ในหั่นจนได้เซาขาย จนเซาเบิดตลาด เขาถืกกันเบิดตลาดว่าซั่น เลขเอามาจากต้นตะเคียนต้นนี้ละว่าซั่น เพิ่นก็เลยพาไป เขาเจ้าถืก อันยายลาวเว้าฟังเนาะ เจ้าของที่เขาถืกเป็นแสนสองแสนก็มี ผู้ถืกหลายนี่เขาก็จนว่าได้ เขาสิสร้างหอให้บ่ที่แรก บาดนี้ รถจอดตั้งแต่ต้นซอย เขามาฮอดทางในก็ได้สุดได้หยังไปให้เป็นย่าตะเคียนต้นจังซี่เด้เด้ เป็นตาย้านตาย้าน เบิกทรัพย์ไปเพิ่นก็เลยซูนคิง เพิ่นเป็นซูนคิงมันเป็นจังใดดอก บอกบ่ถืก เป็นแน่นขึ้นเนาะ ถ้าเป็นคือจะอ้วก แต่ว่าเลขนั้นลอยอ่องลองอ่องลองมา 167 บาดนี้เลขล่าง 65 ว่าซั่น ลอยอ่องลองอ่องลองนั่นเลขย่าตะเคียน บาดตอนกลับเด้ บาดนี้ในมื้อเดียวกันกลับ บาดนี้ ประมาณอันช่วงทุ่ม 2 ทุ่มกลับ จั่งใดรถที่ขี่น่ะ ล้อมันดังแก๊ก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  เอามันเป็นอิหยัง ดังแก๊กแก๊กแก๊กจนสุดทาง มาจอดรถเบิ่ง ก้มลงเบิ่งทะเบียนรถตรงกับย่าตะเคียนแหม ทะเบียนรถผัดเป็น 179 ย่าตะเคียน 176 179 เนาะมื้อนั้น ก็เลยว่า โอ้ย คือมักแท้ มัก 179 ตรงกับย่าตะเคียน ถ้าถืกพี่น้อง จ้างหมอลำเด้อ 179 176 นี่ กับชุดตะเคียนงามๆ ให้ย่าสีสมเด้อค่ะ เพิ่นก็ชื่อย่ามณีจันทร์เนาะค่ะ เพิ่นมาซื่อหั้น จักเป็นจั่งใด คันเจอย่าตะเคียนนี่สิซูนกัน เพิ่นสิตำตึงเอาโลดแหม สิบ่อัน แบบว่าโลเลหรือว่าสิฮู้โตก่อนเด้ เพิ่นสิตำตึงเอาโลด สิมีอาการโลดต่อไป ถ้าย่าตะเคียนนี่สิจูดซูนคิงกับเบิกทรัพย์ดี ก็เลยว่า โอ้ย สิได้ตัวใดน้อ เลขได้มาหลายตัวว่าซั่น ก็เลยไปซื้อเลขมื้อนั้นที่ปู่ฝัน 465 บาดนี้มาฝันเห็นหมู่เนาะค่ะ ก็บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่น ฝันแต่ต่องวดแล้วล่ะ แต่บ่คิดว่ามันสิเป็นเลขหรือเป็นเบอร์ ฝันว่าเพิ่นได้แฟนใหม่ แต่จริงเพิ่นป่วย ฝันว่าเพิ่นแข็งแรง เพิ่นได้แฟนใหม่แล้วเพิ่นไปขายของอยู่ตลาด ไปขายผักขายดีดี บัดขายไปขายมา เจ้าคือขายดีแท้เจ้ ข้อยมาขายตั้งโดน ข้อยคือขายบ่ดี ว่าซั่น เฮาได้แฟนใหม่ตั๊ว เพิ่นว่า แฟนใหม่เฮานี่เป็นหมอธรรมเก่งคือหยังนี่ ว่าซั่น ก็เลยเห็นเพิ่นหน้าตาดีดี เพิ่นได้จับเบิกทรัพย์แก้ผ้ากับอันหมู่ผู้หญิงยืนเฮียงกัน อาบน้ำมนต์ให้ ให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมาน ให้ถืกเลขเด้อ เพราะว่า สาธุเลยว่าในฝัน โตใดล่ะ 465 หั่นแหล้ว เพิ่นว่า อันนี้คือฝัน แต่ปรากฏว่าฝันถ้าเป็นเรื่องจริงเนาะ เพิ่นบ่ได้แฟนใหม่ดอก เพิ่นตุยซะล่ะ ตุยกะทันหัน ผู้ที่อันเบิกทรัพย์ฝันเห็นน่ะนะ อายุเพิ่นประมาณ 56 ปี ตรงกัน เบิกทรัพย์เลยสิฟันล่างไปเลย 6556 จั่งใดตัวนี้ก็สิมา คิดว่ามาแท้ๆ มันตรงกันโพดโพ เพิ่นตุยแล้วเนาะค่ะเนาะ อายุเพิ่น 56 แต่ว่าเบิกทรัพย์มัก 65 กับโตเน้นๆ แคนๆ เด้อค่ะ เม็ดเดียวหางเดียวคือ 465 บาดนี้กะกัน 149 แน่เด้อ อันรถมอเตอร์ไซค์ลูกชายล้มใส่กระจกบ้านแตก ล้มใส่แต่ใดมันสิออก มักออกเนาะค่ะ 4994 ทะเบียนรถ ที่มอเตอร์ไซค์สิล้มใส่ก็บ่หนีไปไส ก็มาอยู่ในเลขย่าตะเคียนอีก 79 ค่ะพี่น้อง 79 ทะเบียนรถน่ะนะที่ล้มลงไปใส่ ก็เลยว่าเลขมันบ่หนีไปไส ฟันแคนแคนล่าง 49 79 17 แล้วก็ 65 สี่หางแคนแคน ส่วนเลขบนสิขอสามตัว จัดหนักไปเลย ฮักพี่เสียดายน้อง สิซื้อ 179 176 465 แล้วก็ 149 ตัวกัน 462 ก็สิซื้อหยอดไว้ เอาถืกสามตัวเลยงวดนี่ เน้นซื้อเลขสามตัว แต่ว่าสองตัวเน้นหางเดียวค่ะ สำหรับผู้งบน้อยกะ 6556 นะคะ ชุดแดงจึ่งขึ่งนี่ล่ะพี่น้อง 465 แดงจึ่ง
แดงจึ่งขึ่งเลย แดงจึ่งขึ่ง
เลย เดือนหงายเลยบาด
จังเลยบาดนี้พี่น้อง
ได้ไป ได้ไป
จังได๋เดือนหงาย
เออ แดงจึ่งขึ่งมันสิถืก
นี่ละ
สรุปตัวเลข
มาพร้อมแดงจึ่งขึ่งเลย
มันคือแจ้งแล้วพี่น้อง
เขียนจากความฝันนะครับ
อย่าเบิ่งโดนนะเด้อทางนั้น
สามตัว
มันสิมอดก่อนนี่
เออ
179 176
เห็นบ่
465 และ 149 นะครับ สำหรับแนวทางสามตัว
โทรศัพท์มอดก่อนบ่ได้
อย่าฝ่านั่น ดับไฟ ดับไฟ
ตัวใดก็ตัวใดก็มาทีหลังพี่น้อง มาทีหลัง
ชุดแดงจึ่งขึ่ง 465
เอาลง
เขียนใส่กระดาษให้ไปถอนทุนคืนเพิ่นว่า
บังหน้ามัน บังหน้า เออ
โอเค บ่ต้องบังหน้า ต้องให้เห็นเลขพี่น้อง เห็นแล้วบ่พี่น้อง
ได้บ่ ตัวแดงจึ่งขึ่ง 465 เขียนใส่กระดาษมา เอาไปถอนทุนคืน
ค่ะ
ปู่เพิ่นเขียนมาให้ ปู่อยู่นี่ล่ะ บาดนี้มันมี 465 กับ 462 เบิกทรัพย์ได้เลือกเอา 465
ค่ะ
เอาไปเอาโลด เพิ่นว่าไปเอาตัวละพันโลด ถอนทุนคืน เพิ่นว่ามึงเสียเงินหลายแล้ว เพิ่นว่า มันแม่นบ่น้อ ข้อยก็ว่า โอ้ย แม่งอิหยังเจาะตาพี่น้อง เห็นบ่
เอาไป